ไปหาว่าเราฮอดอุบลแต่หึง
แน่สิบ่ฮอดก่อนอันนั้นบ่ซะ
ขั้นท่านรถตู้อยู่อุบลมาหมกกับบ่แต่บอกแล้วว่าคันมาฮอดหมกแล้วให้โทรมาบอก
เออมาฮอดหมกแล้วโทรมาโลดบ่แม่นสิขวามมานี่มันบ่ได้มีสัญญาณเด้อ
มาสลายจ้ะ สลายสลาย
สบายดีทุกคนพบพ้อกันอีกเนาะพี่น้อง
สไลด์อยู่ไสเฮ้ย
โอ้ย
มีแต่
นี่นี่นี่
เฮ็ดหยังแล้วจักหน่อยสิลงไปหาอาบน้ำเตรียมตัวไปหับเอาน้องสาวเจดำก่อนพี่น้องกี่ว่าว่าบ่มาบ่มีเงิน
มา มาหักอยากมา
น้องสาวเจดำ
สงกรานต์อยากมาสงกรานต์เลยปัวเลยว่ะสิเมื่อเห็นยังสงกรานต์แล้วการแล้วงานเลยคันเมื่อก็เมื่อยมัน
อืม
ฮะ
ทำงานนี่ลูก
นะเชื่อนะ คอยคอยคอย
มามางานอีแม่เด้
เพื่อนนั่น มาแล้วโทษนะ
เอ้ยเอาพ่อยไปปัดไปให้
เออ
นั่นมามา
เอ้ย สไลด์นี่นี่เนี่ยนะทู
มากับผัวกับลูกพี่น้องลูกสาวหล่าลูกกกน่ะบ่ได้มาเนาะลูกกกเฮียน
มีลูกครบบอย
อืมลูกกกกัดใหญ่กว่าบังหำ
ลูกเราเองบอ
ผู้หญิงอืม
มันไปฝึกงาน
ไปฝึกงานยายนะ
แล้วบริมา
มาแต่ลูกสาวผู้หลาอีอ้อม
ผู้เดียวนะบอ มีแต่แม่แล้ว
มาทางยายมันบ่ได้มาเลยเนาะ
ไปหลับ อาอยู่ท่าด่านพี่น้องเอ้ย
อันลูกชายเราบ่มีบ่
มาแต่มาลามาแต่ลาผู้เดียวเลยเนาะ
เขาบ่ได้ปิดเทอมเลย
<coughs> แล้วก็มื้ออื่นก็สิได้ขึ้นไปอีกเนาะท่าด่านน่ะไปสองลบ จักสิไปหับเอาไผอีกเด้อพี่น้องเด้อรอเบิ่งติดตามเบิ่ง
ที่แรกว่าใช้มาเมื่ออื่นเลยย่านมันอันนั้น
สิไปหาเอาผู้บ่าวคนไทย
ยืดยาว
มาให้เจหน้าดำเจหน้าแดงบ่ เอาอยู่บ่
เฮ้ยเจ๊น่ะดำนางบอกว่านางอยากล่า
โอ้ก็เอามานำกลัว ไปงานได้ก็เอามานำอยู่ เจหน้าดำร้าน
นางบ่อยากมา
อืมเรื่องของเรื่องนะบ่บ่ต้อง
เรื่องของเรื่อง
บ่ต้องอ้างว่ายากบ่
มันอยู่ไกลนะแต่ต้องมา
<laughs> อิว บ่ลีดำดำมึงดูไม้ลีดำผู้ไปหาผ่ามาปกเลยถือบึด
อ่าเธอ
เต็มเต็มเลย ฮะ เออจังมาเอาขึ้นไปแล้วนี่นะ เอออยู่หมกอันนี้นี่เอาไปแล้ว
ยายซื้อหมักแต่งมาฝาก
นี่นี่ บอยทาดาน
ซื้อหมักแต่งมาเลย
อ่าได้
โอ้ความขืดนี้เลยไหนกูไปซื้อมักแตงอยู่ไสบ้าน
หมักแต่งแค่ตะลุบนั่นอีน่ายอันนี้
เออ เว้านั่นน่ะกับใคร
อ่า
เว้ากับบ่สุดเอ้า
เรื่องประคองนะเฮ้ย
มาใหม่จะได้พยายามมาขูดหัว
เสื้อปลาขอดเด้อ
ใช่
ใส่เอื้อ
ประคองอ่าเรื่อง
นี่แหละ
เสื้อปลาขอด
ประคอง
พอสิมาเอาผ้ามาตัดขึ้นมา
เด้อ สักจ่อยบ่
จอยมึงหันมาดู
นะ เพื่อนมึงแรง
อีเหน่ามึง
อ่าใช่
ซื้อเอาปลาขอหน่อยเด้อ
กูสิหาไปเสื่องไว้ก่อนกูอยากเข้า
พี่น้องเอ้ยอีจอยน่ะอยากกินปลาขอ
เฮ้ยนะ
เฮ้ย มึงสิเอาอยู่ผัวกู
บอกให้ว่า
อีเอื้อยมันสิเอาได
เดี๋ยวนี้มึงเอาคนนั้นมึงเอาคนนี้นี่เพื่อนนี่
นั่งจ้า
ยังน่ะ
แท้
ไปตอง
เอ
นี่มึงเอาคนนี้เพื่อน
อ
มันสิพ่อบ่ ไปตอง
<coughs> ทูมาให้ทูมา
บอกมึงเอาผัวจัดนะ ผัวจัดแล้วจะมาเอาเนี่ย
<coughs>
มันสิพ่อบ่ทั้งขนมทั้งขนม
โอ้ยเมซอนดังไพ่แล้วพี่น้อง
เออนะห่อครับต้ม
เฮ้ยอามอนออกตากแดดแล้วก็เขียนมัน
หัวไม่ใช่หนึ่งไป
ปลามาแล้วพี่น้องพวก ปลาจากโลเนาะเนาะ กะว่ากี่โลมาพ่อบักเทน ประมาณสิบห้ากิโล สั่งมาแหละเออโลเท่านั้นน่ะ
โลละศูนย์กี่ไปตึกน้องแม่มินนี่
โลละร้อยโนโน่วะ โลละร้อยเหรอ
เอ้า
อุ้ยใหญ่ได้ใจเด้ ใหญ่ได้ใจมากเอา
เวลามากระทาใหญ่จะมีอะไร
ใหญ่กว่านี้
ไป ใหญ่กว่านี้ก็มีบ่
ใหญ่กว่านี้
โอเค
อันนี้มันยังคิดจอยอันนี้นะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วเฮ้ยจ่อย
เห็ดน้ำ
พูดงุ้งพี่น้องคุณ
ถ่ายคลิปน้ำพี่น้องเอ้ย
งุ้งอยู่เตียงคุณ
ยืนถ่ายคลิปแล้วกัน เป็นเขาสิด่าหัว
กระชายใหญ่เออบ่แม่น อันนี้ก็
งุ้งอยู่เตียงคุณ
กระทะใหญ่เอาแหละนะท่านได้ล่าง
ขี้พุ่นแล้วมันมาสิได้ล้างใหม่แล้วสวย
ตามนี่มันตักเลือดให้ย่อยแดงดำกับ
ขาตั้งขาติง
<coughs> คนมาให้ใจคนมาพวก
ตั้งดำกูอยู่ในหน้าไหน
เนาะแม่มองกันนะเนาะ
อ๋อมันมีอนาคต
ปอ
ตัวนั้นยังไง
ใหญ่เลยล้อนี่
โคตรตัวเตียงตัวนั้นยังไง
เอ้า
อย่างกระเบิดกระบาดใหญ่
ได้สำนีแล้วแม่อยู่วัด
คือว่าอยู่วัดก็มี
มีเฮาบ่ได้
แม่นบ่มันมีบ่
เยอะว่านี่ดอกยาในวัด
แม่นบ่
ถ้าทอดยังไปยืมเพื่อนเขา
อายา
เออมันหมดแล้ว น้องอันนี้มีอันใหญ่อยู่
มันไก่ไข่หรือบ่มัน นี่มันแตกหัวใจพี่เจ็บต้องลูกให้หมด
โอ้ ลายตาอะไรพี่น้องกันนะเนาะขออภัยหลายๆ
หน้าตาอะไร สบายดีเอ้ย จะมาเลยเนาะ
มาแล้ว
กระโดดจะสีบมา
เอื้อยออกแล้วไปเปิดหน้ามาใหม่นะคะใจเห็น
ปลา
เอื้อยนั่นมันช่วยแน่น้อยกูน่ะของใจตัวนี้
เอา ขอที่มันหน่อยลงไปแล้วจ้ะ
อยากไปละเถื่อมันสิ
ติดได้แล้วกี่
อ่ะผู้บ่าวผู้บ่าว เฮ้ยผู้บ่าวผู้บ่าว
ป้าเอ้ยผู้บ่าวนะป้าเอ้ย
จอยมึงเอิ้นซะด้วยฮะ
ลากเอาไปโดนจานมันจังแซ่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันว่ามันว่า
ห้องดังๆหน่อยกว่า
มันว่าเสียงซอเป็ดละติ
ว่ามาด้วยใจ
ป้าอันป้ากินจ้ำเอา
โอเค เสียงสอง
เฮ้ยเอาเสียงแรกดู
อุยบ่าว
เอาเสียงผู้ชายด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มึงเห็นเออเฮ้ย
เฮ้ย
เออ
ไปพักไปทางน้ำไป
เฮ้ย ไปได้แม่นำ
เฮ้ยอย่าดำก็เจ้าไปก็เจ้าสิเหี่ยวสี
หลอกแล้วเฮ้ยเขาหลอกแล้ว
เอามาดูจังเทตัวนี้ออกดู
เขาแล้วฮะ
เฮ้ยน้อย
มึงมึงจ้าจ้าจับเอาจับเอาก่อนกูกูเทก่อน มันอันนี้ละดำแห้งนะมา ล้างดู
เดี๋ยว
เออน้ำสร้างสมาหอดมะนาวแต่
ไปไปไปมา
นะเป่งน้ำล้างก่อน
น้ำอะไรทำไมมันฮ้อนแบบนี้
มันเลย
ถ้าบริกินว่ามันจะใหญ่ปะนี่เดี๋ยวนี้
เออเขาก็ลาย
อืม
ปลาเออเนาะ
ปลา
เออ
จะเอ็ดเองอ่ะ
แล้วแล้ว
งาน
ทิมตัวน่ะกัน ลูกๆเลยทอทิมมันดำ
อีแม่ อีแม่จะกินไข่ปลาบ่แม่
งานนี่อันนี้เก็บมานี่อะไรนี่
เก็บเงินใช้ตัวนี้
โอ้โหเตียงตัวผู้ หาหมอแห่แขกกระโปง
กินไข่ปลาอยู่บ่ เอ้า ไม่ว่าอยากกินไข่อย่างอื่น
เรียกไข่ปลาด้วยวะ
พี่โน่ ไปโลดโจ๊กเอาโจ๊กมาเดี๋ยวนี้โลด
เนี่ยต้องเต็มคือลงไปเขาไข่ไร
นี่แหละนี่ มืออื่นมือฮื้อมือหนึ่งอีกสามมือกูเด้อใส่น้ำนะ กูได้มาใส่น้ำมาใส่ขาไฟใส่กูเด้อ
อ้าวเมื่อก็ได้พี่น้อง ก็แล้วเมื่อ
เมื่อเปล่า
อ้าวเจ้าอยากเสียค่าไพ่ใส่อ้ายบ่พระเจ้ามาใส่หน้า
ไฟใส่กูเด้อ
ว่าเอ้ยเปิดได้ผู้เดียว
เสียไข่เด้อ
สบายดีพี่น้อง
อีเอื้อยและใส่ผู้เดียว
พี่น้อง ไม่ได้ยินเลยหูก็หนวก
โอ้โหตอนนี้
เอาเลย
ใส่ละมีดนั่น
เสียไข่เด้
มา
นี่นะเอา
อจะได้เสียไข่
มาซูมามามาเข้ามาเร็วๆจับนี่จับยางเข้ามาก่อนที่สิไปเกาลงเกาหลี
ล่างเนี่ยแหละนะก็จะไปคั่วปลาของเขาจับ
เอามีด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 
นั่นน่ะเข้ามานี่ก่อน
จะได้จัดเต็มเด้อเออ
สบายดีพี่น้อง ผ้ามือเลือกนี่นะ
พี่น้องมาสิ เอาแป้งคล้องนี่แกว่งคล้องไว้เดี๋ยวลอยเอาเอา
กินเดี๋ยวรอกินมันนี่แหละ
นั่นมาก่อน
อันนี้เขากินลาบอันนี้ซีนั่น
แล้วมันสิกล้วยบ่เป็น
เปียกเบิด
ก่อนอื่นนะเอาผ้ามาก่อนเด้อนี่มาสิทธิ์เจ้านี่
จอยเห็นเฮา
ซิว
เด้
อันนี้เอ้ยแหละเอาเฮ้ยแหละ
ไล่เถื่อแล้ว
ติดยัง
เอ
อืม
อ
จัดการเอง
โอ้ย ซ่าเนาะ
ติดทางจะเด้อ
ก็คิดว่าผู้ชายบ่จะไปตามมันน่ะบ่
คนเราผู้ชายมันเริ่มโมเมนผู้ชาย
โอ้ไม่เด้อเด้อ
มันสิเข่าอีเวอร์แหละ
เริ่มโมเมนผู้ชายซะ
เดินหน้าท้องยัง
ก็ให้เพื่อนไปจ้าให้ตี
พันขึ้นนั่นแหละ
มัน
แหละพันขึ้นไปยัง
เพื่อนกันเพื่อน
พันขึ้นจังสิแหละ เออเออ
แป้งตาน่ะนะ
ไว้อยู่พุ่น
ผ้าบ่อยากเข่า
โอ้โห
ผ้ากระบอกเขา
แต่ป้าที่มาเห็ดซ้ำนะป้า
เฮ้ยต้อยอย่าไปพันเก้นเขาเจ้าเด้อเฮ้ย
เป็นโทษวะ
เสียหายหลายแสนได้อเฮ้ยบ่
เอาต่อซ้ายมันสิ
เอาเอามาเฮ็ดกูสิถ่ายคลิปนี่ มือหนึ่งให้กูเฮ็ดมือหนึ่งให้กูถ่ายคลิปอยู่อู้มาให้บอกมาช่วย
โอ้ยเผื่อจะได้ซ้ำซ้ำซ้ำแรง
โอ้ <coughs> สงสารอีจอยแหน่ว้าวนะก็ได้ <coughs>
สารมันยังสูที่พันมันบอก
บอ
เองค่ะ
ซ้ำเศร้า ซ้ำเศร้า คะแนนน่ะสงสารตัวเองคนแรกคันคันตัวน่ะนะ อิจฉามึงจัง โอ้ อิจฉาไม่ได้ลิษยา
เองน่ะตั้งอิสาตั้งเองสิล่างานเดี๋ยวนี้
เออ
จ่อยมาน้ำลังนะมันแบบเป็นพันสองพัน
ผัดกูอยู่อยู่เบิดมือบ่ได้เบ้ย
โอ้เปล่าล่างไว้ไว้แล้วเขาไปดูดฝุ่นในเพื่อนโค
<coughs> มันบอกเขา <coughs> จะได้ดีดกันซะ บ่ได้บ่ได้ <coughs> มันนี่สีลมๆ คืออยู่ได้เนอกพี่น้องว่าพายุสิมาสิบแปดสิบเก้า
ถ้าย่างไปไปได้ก็ซิวปิดซิวปิด
ตำอร่อยละ ล้างดูจ้ะ สิเก็บจอกใส่ล้างก้นมาดู มีเข่งปะวะเก็บนี่ได้ล้างดูเตียงนี่จ้อง กูสิปงซ้ำใส่นี่ เออ พี่พี่ นี่กองขี้ดิน
เออต้องมีแต่ก้อนเล็กเลย
เออ
ใช่
ตอนเล็กนะเอาขึ้นมาเด้อมาใส่เด้อของก็
มาเฮ้ยจะกินเลย
อย่าได้ถามหา
เอาขึ้นมาหอยเป็นพวงไว้นี่รถ
ไอ้ที่โน่ไปเอายางมา
เองหามันลงมันลงไปโจ๊กเองหามาเอาน้ำกินขึ้นมาเลยเฮ้ย
มาเอา ไอ้ที่โน่ตลาดแห้ง หนึ่งเสาหนึ่งเสา
หอยเฮ้ย จะไปล่างหมูเท้า
ได้ได้ฟรีมาให้ข่อยนะเนาะ
พี่นั่นแหละ
ใช้ปีใช้มา อีตะแหลมาแต่ดอน
โอ้เขาว่า
ของอัน
ปล่อยลอยมากได้
ไปสั่งใบตองอันนี้
เห็นอยู่เพื่อนพี่น้องหันลายห่วง